สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นรอบตัวเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำนักงานประกันสังคมหรือสปส คือมันมีประเด็นจากการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรครั้งล่าสุดเนี่ยแหละครับ มีข้อสังเกตข้อกังวลเยอะแยะเลย น่าสนใจมาก
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ
แหล่งข้อมูลเราก็คือคลิปวิดีโอจากสภาเลยครับ มีสสท่านหนึ่งนำเสนอข้อมูลค่อนข้างละเอียดเลยนะ
ค่ะ แล้วก็มีคำชี้แจงจากฝั่งที่ถูกพาดพิงตามมาด้วย ครบเลย
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือมาลองแกะกันดูครับว่าประเด็นหลักๆ ที่เขาคุยกันในสภามีอะไรบ้าง ทั้งเรื่องลงทุน เรื่องบริหารเรื่องการกำกับดูแลในสปส เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องนี้มันเกี่ยวกับเงินกองทุนสปสนะครับ สองจุดสอง ล้านล้านบาท ไม่น้อยเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีชื่อระดับรัฐมนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
งั้นเริ่มที่ประเด็นแรกเลย เรื่องที่เขาเรียกร้องให้เร่งสอบสวนทางวินัย การลงทุนซื้อตึกที่ตอนนี้ชื่อตึกสกายของสปสเนี่ยครับ คือมีคนตั้งข้อสังเกตว่าราคาเนี่ยมันอาจจะสูงไปหรือเปล่า จากที่อ้างว่าไม่ถึง สองพัน ล้าน แต่พอสปสลงทุนกลายเป็น เจ็ดพัน ล้าน
โห ตัวเลขต่างกันเยอะมากนะคะ
ใช่ครับ ในเวลาไม่กี่ปีเอง มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับ เรื่องนี้ดูละเอียดอ่อนมาก
ค่ะ ประเด็นนี้สสเขาให้รายละเอียดเยอะเลยนะคะ เริ่มจากเอ่อมีข้อกล่าวหาว่าอาจจะมีการทุจริต แล้วก็มีการตั้งคำถามเรื่องความเชื่อมโยงกับนักการเมือง มีการระบุชื่อคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์ซึ่งตอนนี้เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะ ตอนนั้นก็เป็นรัฐมนตรีอยู่ ว่าเคยเป็นเจ้าของตึกนี้สมัยชื่อ Cash Capital หรือ Ice Tower
อ๋อ ชื่อเดิม
ใช่ค่ะ ซื้อมาปี หกสิบ แล้วก็มีข้อมูลว่าขายต่อไปปี หกสิบสอง ราคาไม่ถึง สองพัน ล้านบาท
อืม แล้วมีใครอีกครับที่ถูกพูดถึง
ก็มีพูดถึงคุณสุชาติ ชมกลิ่น อดีตรัฐมนตรีแรงงานนะคะ ที่ท่านก็ออกมาปฏิเสธไปแล้วว่าไม่เกี่ยว แล้วที่สำคัญคือมีอ้างถึงคุณอนุทิน ชาญวีรกูล ตอนนั้นเป็นรองนายก ตอนนี้ท่านเป็นนายก
ครับผม
ว่าท่านเคยสั่งสอบเบื้องต้นแล้วนะ แล้วผลสอบเบื้องต้นเนี่ย ก็พบว่ามีมูลความผิดปกติจริง
ผิดปกติยังไงบ้างครับ
ๆ ก็ทั้งเรื่องเอ่อการดำเนินการที่ดูเร่งรีบไป มูลค่าประเมินจริง ๆ ควรจะอยู่แค่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันแปดร้อย ล้าน แต่กลับลงทุนสูงกว่านั้นมาก
โห หายไปเยอะเลยนะครับ
ค่ะทำให้กองทุนเสียหาย แล้วก็อาจจะมีการเอ่อบิดเบือนข้อมูลเพื่อใช้ตัดสินใจด้วย สสเขาก็เลยกังวลค่ะว่า เอ๊ะ กระบวนการสอบสวนทางวินัยเนี่ย มันจะถูกแทรกแซงหรือทำให้ช้าหรือเปล่า
เพราะอะไรครับ
คือเขาอ้างเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้ที่อาจจะเกี่ยวข้องอะค่ะ ซึ่งบางคนก็อยู่ในครมชุดปัจจุบัน มีการโชว์ผังโยงใยตามที่เขากล่าวอ้างด้วยนะ รวมถึงรัฐมนตรีแรงงานคนปัจจุบัน คุณพิพัฒน์รัชกิจประการด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังกังวลไปถึงเรื่องความพยายามล็อบบี้ ให้ประธานคณะกรรมการสอบสวน ซึ่งเป็นปลัดกระทรวงวัฒนธรรมลาออกไป เพื่อให้การสอบสวนมันชะงักนะคะ
โห ฟังดูซับซ้อนแล้วก็น่ากังวลจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะมันเป็นเงินของผู้ประกันตนจำนวนมาก แล้วคำชี้แจงจากฝั่งคุณพัฒนาล่ะครับ ท่านว่ายังไงบ้างพอจะหักล้างได้ไหม
คุณพัฒนาท่านก็ชี้แจงนะคะว่าบริษัทที่ท่านเคยบริหารเนี่ยได้เข้าไปซื้ออาคาร ไอซ์ Tower เดิมจริง ตอนนั้นเป็นตึกร้างประมาณปี หกสิบ จากนั้นก็ปรับปรุงแล้วก็ขายต่อไปในปี หกสิบสอง ให้บริษัท เอ จี ไอ หนึ่งร้อยหนึ่ง ราคาประมาณ สองพัน ล้านบาท
ครับ
ท่านก็ยืนยันว่าบริษัทท่านกับบริษัทผู้ซื้อเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย เป็นแค่การซื้อขายปกติ และที่สำคัญคือท่านย้ำว่าตัวท่านเองและบริษัทไม่เคยไปติดต่อ หรือเกี่ยวข้องอะไรกับทางสปส หรือกระทรวงแรงงานเลยในเรื่องซื้อขายตึกนี้
อ๋อ ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
งั้นก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามีข้อมูลสองด้านที่ไม่เหมือนกันเลย ด้านหนึ่งก็ชี้ว่า เอ๊ะ มันไม่ปกติ อาจจะมีอะไรซ่อนเร้น อีกด้านก็ยืนยันว่าบริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวกับการตัดสินใจของสปส
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็คงต้องรอผลสอบสวนที่โปร่งใส ให้ความจริงมันปรากฏนะคะ
ครับผม ต้องรอผลสอบสวนกันต่อไป ทีนี้ไปต่อประเด็นที่สองกัน เรื่องนี้ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเลย คือเรื่องการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม ที่เพิ่งมีเลือกตั้งตรงจากผู้ประกันตนครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ไปแล้ว แล้วก็มีข้อกล่าวหาว่า มีความพยายามจะล้มหรือเปลี่ยนวิธีการเลือกตั้งครั้งต่อไป เรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ประเด็นนี้คุณรักชนก ศรีนอก สสกทม เป็นคนนำเสนอค่ะ มีหลายมิติที่น่าสนใจมาก เริ่มจากหนึ่งเลยคือเขาชูผลงานของบอร์ดชุดปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากทีมประกันสังคมก้าวหน้า
ครับ ที่ชนะเลือกตั้งเข้ามาเยอะ
ใช่ค่ะ ผลงานที่เขายกมาก็เช่น เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตร ปรับสูตรบำนาญให้เป็นธรรมขึ้น เพิ่มค่าคลอดบุตร แล้วก็เรื่องความโปร่งใส อย่างเรื่องที่เปิดโปงการจัดซื้อปฏิทินสปส ปีละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้าน ที่ไม่ประมูลนะคะ ทั้งที่ผู้ประกันตนส่วนใหญ่ไม่เคยได้เลย
ๆอ้าวเหรอครับ จ่ายเงินสมทบไปแต่ไม่เคยเห็นปฏิทินเลย
ใช่ค่ะ นั่นคือประเด็นที่เขายกมา แล้วก็สองคือข้อกล่าวหาว่ามีความพยายามจะล้มการเลือกตั้งบอร์ดครั้งหน้า
ล้มเลยเหรอครับ ทำไมล่ะ
คือเขามองว่าเพราะบอร์ดชุดนี้ที่มาจากการเลือกตั้งตรงเนี่ยเข้ามาแล้วมีการตรวจสอบเปิดข้อมูลภายในสปสเยอะมากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณรักชนกใช้คำว่ารู้เยอะก็แฉเยอะนะคะซึ่งอาจจะทำให้บางกลุ่มไม่พอใจ
อืม พอเข้าใจได้ครับ
สามก็คือพอจะล้มตรงๆอาจจะยากก็เลยมีความพยายามจะเปลี่ยนวิธีการเลือกตั้งแทน
เปลี่ยนยังไงครับ
จากเดิมที่ผู้ประกันตนนายจ้างเลือกตรงๆก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้แบบเลือกกันเองในกลุ่มตัวแทนคล้ายๆเลือกสวนะคะ
อ๋อ การเปลี่ยนวิธีเลือกตั้งเนี่ยมันกระทบการมีส่วนร่วมของผู้ประกันตนโดยตรงเลยสิครับ จากที่ทุกคนมีสิทธิ์เลือก กลายเป็นให้ตัวแทนไม่กี่คนเลือกกันเอง
ใช่เลยค่ะนั่นคือข้อกังวลหลักเลยแล้วก็มีประเด็นที่สี่คือ กล่าวหาว่าการแก้ระเบียบเลือกตั้งใหม่เนี่ยถูกผลักดันโดยอดีตปลัดแรงงานคุณบุญสงฆ์ก่อนที่ท่านจะถูกย้ายไป โดยกระบวนการร่างระเบียบใหม่นี้ ถูกตั้งคำถามว่าไม่มีตัวแทนฝั่งผู้ประกันตนที่มาจากการเลือกตั้งเข้าไปร่วมด้วยเลย
อ้าวละกัน
ทั้งที่ทีมประกันสังคมก้าวหน้าเขาเสนอแล้วนะว่าให้มีคนกลางหรือเป็นตัวแทนสามฝ่าย ผู้ประกันตนนายจ้างรัฐ แต่ข้อเสนอนี้ก็ถูกปฏิเสธไปค่ะ โดยตัวแทนฝั่งนายจ้างกับข้าราชการตอนนั้น
อืม ดูไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ แล้วก็ประเด็นที่ ห้า คือกังวลว่าการที่กระบวนการแก้ระเบียบมันช้าๆยื้อๆเนี่ย อาจจะถูกใช้เป็นข้ออ้างเลื่อนเลือกตั้งครั้งหน้าไปอีก ซึ่งตามกำหนดเดิมคือกุมภาหกเก้า
เลื่อนเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นสุดท้ายคือ เขาตั้งข้อสังเกตว่าไอแนวคิดเรื่องเลือกตั้งแบบสวเนี่ย มันมาจากรายงานของกมธแรงงานวุฒิสภา ซึ่งมีสวท่านหนึ่งที่ทำรายงานนี้ เป็นคนที่เคยลงสมัครบอร์ดสปสครั้งที่แล้ว แต่แพ้เลือกตั้งไป ก่อนที่จะมาเป็นสว
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ก็เลยเกิดคำถามเรื่องความเชื่อมโยงว่า เอ๊ะมีแรงจูงใจอะไรเบื้องหลังหรือเปล่า ก็เลยเป็นที่มาค่ะที่เขาเรียกร้องไปถึงรมวแรงงานคนปัจจุบันคุณพิพัฒน์ให้ยืนยันว่าจะจัดเลือกตั้งตามเดิม กุมภาหกสิบเก้า กติกาเดิม เลือกตั้งตรง แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้คนมาใช้สิทธิ์เยอะขึ้น พร้อมประกาศไทม์ไลน์งบประมาณให้ชัดเจนไปเลย
โห การเชื่อมโยงที่ว่านี่น่าสนใจมากนะครับ คนที่เคยแพ้เลือกตั้งบอร์ดสปสแล้วมาเป็นสว แล้วก็มีส่วนในรายงานที่เสนอให้เปลี่ยนกติกา อืม แต่ก็มีคำชี้แจงจากสวท่านนั้นด้วยใช่ไหมครับ คุณชินโชติแสงสัง
ถูกต้องค่ะ คุณชินโชติท่านก็ลุกขึ้นชี้แจงหลายเรื่องเลยค่ะ ท่านเริ่มจากชมผลงานบอร์ดชุดปัจจุบันนะ แล้วก็ยืนยันหนักแน่นเลยว่าเลือกตั้งครั้งหน้ากุมภาหกสิบเก้าเนี่ย เกิดขึ้นแน่กติกาเดิมแน่นอน
ท่านมั่นใจขนาดนั้นเลย
ค่ะ ท่านบอกว่าแก้กฎหมายไม่ทันแล้ว ไม่มีใครเปลี่ยนกติกานี้ได้ แล้วท่านก็ชี้แจงบทบาทตัวเองในฐานะ รองประธานกมธแรงงานวุฒิสภา และประธานอนุกมธประกันสังคม ว่าการศึกษาเรื่องรูปแบบเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นหน้าที่ เพราะมีคนร้องเรียนเรื่องเลือกตั้งครั้งก่อนมาเยอะ เช่น ผู้ประกันตน ยี่สิบสี่ ล้านคน แต่มาใช้สิทธิ์แค่แสนกว่าคน เสียงรบไป หกสิบแปด ล้าน ได้กรรมการแค่ สิบสี่ คน ก็เลยต้องมาดูว่าจะปรับปรุงยังไง
ครับ ก็มีเหตุผล
ท่านก็ยืนยันว่าอนุกมธเนี่ยศึกษาแล้วเสนอรูปแบบที่เป็นไปได้ สี่ รูปแบบนะ ซึ่งรวมถึงรูปแบบปัจจุบันด้วย ไม่ได้เจตนาจะเสนอให้ยกเลิกแบบเดิมเลย แค่เสนอทางเลือกเฉยๆ
อ๋อ คือเสนอหลาย ๆ แบบไม่ได้เจาะจงว่าจะเปลี่ยน
ค่ะ ตามคำชี้แจงของท่านนะคะ นอกจากนี้ท่านก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ลงสมัครบอร์ดสปสในนามพรรคการเมืองนะ ท่านอ้างว่าผู้สมัคร สองร้อยแปดสิบ คน ส่วนใหญ่ลงอิสระ ยกเว้นกลุ่มประกันสังคมก้าวหน้าที่มีพรรคการเมืองสนับสนุนชัดเจน มีแกนนำพรรคมาช่วยหาเสียง
อื ม
ท่านก็เลยรู้สึกเสียหายที่ถูกพาดพิงแบบนั้น ยืนยันว่าไม่มีเจตนาล้มเลือกตั้งแน่นอนค่ะ
เปลี่ยนวิธีในระยะยาวหรือสร้างบรรยากาศที่ไม่ค่อยดีกับการเลือกตั้งแบบเดิม มันก็ยังอยู่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แล้วก็มีสสอีกท่านลุกขึ้นชี้แจงเพิ่มเติมเหมือนกันนะ เพื่อให้บันทึกไว้ในสภาว่า ทีมประกันสังคมก้าวหน้าที่ลงสมัครบอร์ดเนี่ยเขาไม่ได้ลงในนามพรรคไหน แต่เป็นพันธมิตรทำงานกับมูลนิธิคณะก้าวหน้า ซึ่งคนละส่วนกับพรรคการเมืองที่สสท่านนั้นสังกัดอยู่
อ๋อ เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ ก็สรุปว่าเรื่องรูปแบบเลือกตั้งบอร์ด กับนิยามความสัมพันธ์ทางการเมืองในบริบทนี้ ยังเป็นเรื่องที่ต้องดูกันรอบด้านต่อไปค่ะ
ครับผม ไปตอบกันที่ประเด็นที่ สาม เรื่องนี้ก็สำคัญมากเกี่ยวกับการบริหารเงินกองทุน สองจุดสอง ล้านล้านบาท เรื่องกรอบการลงทุนกับการกำกับดูแลครับ ตรงนี้มีข้อเสนอหรือข้อกังวลอะไรบ้าง
ในการอภิปรายเขาชี้ให้เห็นว่า ปัจจุบันเนี่ยการบริหารกองทุนสปสยังใช้ระบบราชการเป็นหลักอยู่เลยค่ะ ซึ่งต่างจากกองทุนใหญ่ ๆ ในต่างประเทศที่เขามักจะใช้ผู้เชี่ยวชาญลงทุนโดยเฉพาะมาบริหารเลย
อ้าว แล้วทำไมของเราไม่ทำแบบนั้นล่ะครับ
ก็มีการอ้างถึงคำพูดเจ้าหน้าที่บางส่วนนะคะว่าที่ทำไม่ได้เพราะติดปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษ อ่านไม่ออกฟังไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะ
โห เป็นเหตุผลที่เอ่อฟังดูแปลกๆนะครับ
ค่ะ ด้วยปัญหานี้ล่ะค่ะ บอร์ดชุดปัจจุบันก็เลยพยายามผลักดันกรอบการลงทุนใหม่ หรือ New Investment Framework ที่มันอิงมาตรฐานสากลมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้าสปสจะลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาด อย่างซื้อตึกซื้ออสังหาเนี่ย ต้องลงทุนผ่านกองทุนรวมที่บริหารโดยมืออาชีพ มีผลงานน่าเชื่อถือ
ไม่ใช่สปสไปซื้อตรงๆเองเหมือนกรณีตึกสกาย
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย แล้วถ้าจะเลือกลงทุนในกองทุนไหน ก็ต้องมีการเปรียบเทียบผลงาน ข้อเสนออย่างน้อย สาม กองทุน เหมือนประกวดกัน Beauty Contest และที่สำคัญคือทุกการตัดสินใจลงทุน ต้องผ่านความเห็นชอบจากบอร์ดประกันสังคม เพื่อความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ลดความเสี่ยง
ฟังดูดีมากเลยครับ เป็นหลักการที่ดี
ค่ะ แต่ว่าก็มีข้อกล่าวหาตามมาอีกว่า กรอบการลงทุนใหม่เนี่ยกำลังถูกขัดขวาง หรือไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนจากข้าราชการระดับบริหารบางส่วนที่ดูแลการลงทุน ซึ่งถูกอ้างว่าใกล้ชิดกับอดีตปลัดแรงงานที่ถูกย้ายไปทำให้กรอบใหม่นี้ยังใช้ไม่ได้เต็มที่ อ้าว มีการขัดขัดกันอีกเหรอครับ
ตามข้อกล่าวหาเป็นแบบนั้นครับ ก็เลยมีข้อเรียกร้องไปถึงรมวแรงงานคนปัจจุบัน ให้ช่วยผลักดันกรอบนี้ให้มีผลบังคับใช้เร็วๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการลงทุนที่อาจจะไม่โปร่งใส หรือที่เขาเรียกว่าชงเองกินเองซ้ำรอยเดิมนะครับครับ กรอบการลงทุนใหม่เนี่ยก็เลยเหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยยกระดับการบริหารกองทุน ป้องกันปัญหาแบบตึกสกายในอนาคตได้ และประเด็นสุดท้ายครับ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับทุกเรื่องที่ว่ามาเลย คือเรื่องความโปร่งใส การเปิดเผยข้อมูลของสปส อันนี้เป็นปัญหาหนักเลยเหรอครับ
ค่ะ ประเด็นนี้คุณรักชนกชี้ว่าเป็นปัญหาใหญ่มาก คือสปสถูกกล่าวหาว่ายังไม่ได้ทำตามพรบข้อมูลข่าวสารปี สี่สิบ อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไม่เคยเปิดเผยมติและรายงานการประชุมของบอร์ดประกันสังคม ให้สาธารณชนรู้เลย ตลอด สามสิบ กว่าปีที่ตั้งสปสมา
สามสิบ ปีเลยเหรอครับ ไม่เคยเปิดเผยเลย
ใช่ค่ะ ตามข้อมูลที่สสนำเสนอคือเป็นแบบนั้น ซึ่งการไม่เปิดเผยข้อมูลสำคัญพวกนี้มันทำให้สาธารณชน ซึ่งก็คือผู้ประกันตน เจ้าของเงินตัวจริงเนี่ย ไม่สามารถตรวจสอบการตัดสินใจต่างๆ ที่เกิดขึ้นในบอร์ดได้เลย ทั้งเรื่องนโยบายการลงทุน การใช้งบประมาณ
อืม ปิดประตูการตรวจสอบไปเลยนะครับ
ค่ะ
มีตัวอย่างไหมครับ โครงการไอทีที่ว่าน่าสงสัย
มีการยกตัวอย่างมาหลายโครงการเลยค่ะ เช่นแอป เอส เอส โอ e-Service ที่ทำมาให้บริการผู้ประกันตน งบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท แต่กลับใช้งานได้จำกัด เช่น ใช้จ่ายเงินสมทบผ่านแอปไม่ได้
อ้าว แอปประกันสังคมจ่ายเงินสมทบไม่ได้
ค่ะ ตามข้อมูลเป็นแบบนั้น แล้วก็มีโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศภายในหรือเว็บแอปหลังบ้าน งบตั้ง แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ที่ถูกกล่าวหาว่าอาจจะส่อฮั้วประมูล แล้วก็ยังไม่เสร็จตามกำหนด แต่ก็ไม่มีการลงโทษผู้รับจ้าง
โหแปดร้อยห้าสิบ ล้าน
ใช่ค่ะ ยังมีอีก โครงการติดตั้งระบบดับเพลิง Water Mist เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท แล้วก็โครงการ Cyber Security อีก สาม โครงการรวมๆ สองร้อย ล้านบาท ทั้งหมดนี้ถูกตั้งคำถามเรื่องความจำเป็น ราคาแพงไปไหม อาจจะเอื้อประโยชน์เอกชนหรือเปล่า โดยสสเขาก็ขู่จะยื่นเรื่องสองโครงการหลังเนี่ยให้ปปชสอบต่อด้วยค่ะ
โห เยอะมากเลยครับ
ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ ข้อเรียกร้องสำคัญเลยคือ ขอให้รมวแรงงานกำหนดนโยบายให้สปสต้องเปิดข้อมูลการใช้งบ งบประมาณรายงานการประชุม มติต่างๆของบอร์ด ของอนุกองทขึ้นเว็บสปสไปเลย ให้คนทั่วไปโดยเฉพาะผู้ประกันตนเข้าไปดูไปตรวจสอบได้จริงๆ ซึ่งอันนี้รัฐมนตรีสั่งได้เลย ไม่ต้องรอแก้กฎหมาย
ครับ ประเด็นความโปร่งใสนี่ดูจะเป็นหัวใจหลักเลยนะครับ เชื่อมทุกเรื่องเลย การเปิดข้อมูลน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญจริง ๆ ในการสร้างความไว้วางใจ ให้ตรวจสอบกันได้ สรุปภาพรวมจากการอภิปรายครั้งนี้นะครับ เราเห็นข้อกังวลหลักๆ สี่ ด้านเลยในสปส คือ หนึ่ง เรื่องสอบสวนตึกสกายที่ยังต้องรอความชัดเจน สอง เรื่องความพยายามที่ถูกกล่าวหาว่าอยากจะเปลี่ยนกติกาเลือกตั้งบอร์ด สาม เรื่องปฏิรูปกรอบลงทุนที่ยังติดติดขัดขัดๆ และ สี่ เรื่องการขาดความโปร่งใส เปิดเผยข้อมูล ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานการณ์สปสตอนนี้ครับ
ใจความสำคัญที่สะท้อนออกมาเลยนะคะ คือเสียงเรียกร้องที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ให้มีการตรวจสอบความรับผิดชอบ การปฏิรูปโครงสร้าง แล้วก็สร้างความโปร่งใสอย่างจริงจังในสปส แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เห็นภาพความท้าทายที่สำคัญ คือดูเหมือนว่าความพยายามนี้ลีกำลังเจอกับแรงต้าน ทั้งจากความขัดแย้งผลประโยชน์ ความล่าช้าในกระบวนการต่างๆ แล้วก็อาจจะรวมถึงการต่อสู้กันของกลุ่มอำนาจเดิม กับกลุ่มที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ
อืม ดูไม่ง่ายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีข้อเรียกร้องชัดๆ ส่งไปถึงนายก ถึงรมวแรงงาน ให้เข้ามาจัดการผลักดันการปฏิรูปจริงจัง แต่ขณะเดียวกันเราก็ได้ยินคำชี้แจงคำปฏิเสธ จากฝั่งที่ถูกพาดพิง ทั้งรัฐมนตรีทั้งสว ซึ่งก็ให้มุมมองอีกด้านที่ต่างออกไปทำให้เห็นว่าปัญหามันซับซ้อน ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก เรื่องพวกนี้มันสะท้อนปัญหาเชิงระบบเลยนะคะ เรื่องธรรมาภิบาลในการบริหารกองทุนสาธารณะที่ใหญ่มากๆ กระทบชีวิตคนเป็น สิบ สิบ ล้านคน อย่างกองทุนประกันสังคมเนี่ย ซึ่งมีผู้ประกันตนตั้ง ยี่สิบสี่ ล้านคน เป็นเจ้าของเงินร่วมกัน
ครับผม นี่ก็เป็นภาพรวมที่เราได้จากการเจาะลึกประเด็นร้อนสปส โดยอิงจากข้อมูลการอภิปรายในสภาที่เราได้มานะครับ
มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจค่ะผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกัน แต่เหมือนจะยังไม่มีคำตอบชัดๆ จากเนื้อหาที่เราดูมานะ คือพอเราเห็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ทั้งเรื่องลงทุน บริหารจัดการ ความพยายามแทรกแซงทางการเมืองที่ถูกกล่าวหา แล้วก็แรงต้านการปฏิรูปจากข้างในเองแล้วเนี่ยคำถามคือกลไกภายนอก หรือโครงสร้างกำกับดูแลแบบไหน ที่จะเข้ามาเป็นหลักประกัน สร้างความโปร่งใส ตรวจสอบได้ สร้างความรับผิดชอบต่อกองทุนมหาศาลนี้ได้อย่างแท้จริงและเป็นอิสระ
อืม น่าคิดมากครับ
โดยเฉพาะในภาวะที่การเปลี่ยนแปลงจากข้างในมันดูจะยากเหลือเกิน นี่เป็นโจทย์ใหญ่เลยค่ะ ที่ทิ้งไว้ให้สังคมแล้วก็ผู้กำหนดนโยบายต้องคิดกันต่อ
เป็นคำถามที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Shortkey สาระดีดีที่เปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาส